ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ช่วงค่ำๆแลงๆนะครับเนาะ ก็ประมาณหกโมงกว่าๆทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮาเพื่อตามเคยเนาะครับเนาะมาตามช็อตเด็ดของปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาหรือว่าแม่ครูหอมหวนครับว่าเพิ่นจะมีตัวใด มีอันใด ให้รางวัลอ่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า เอฟ ซี นะครับเนาะก็ติดตามชมนะครับเด้อผู้ใดอยากได้เหรียญปู่ฤาษีหลังแตกก็โทรกิ่งก้างมาได้นะครับเด้อทางช่องยิ้มแล้วรวยครับอ่าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็น กำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ ติดตามครับ
เอฟซี เอฟซีจากบ้านไหน
ของวันจากเสียเอกจ้ะปู่
เอฟซีมาแต่ไก่แต่ไก่นะลูกเนาะ
จ้า
เออ
แก้ว
ของวัดเสียงเอกกับอีนางกองกองอืมเป็นสะพานบุญให้อืม ให้น้ำมาได้เด้อทอยผู้ขาได้ผู้ขาตกทุกข์ได้หนักอีพอเออให้ถึงตีนถึงมืออีพอได้เด้อ ผู้ขาอยากได้บุญอยากได้กุศลว่าท่านผู้เพิ่นฝากมาเนี่ย
จ้า
พ่อก็ได้ยินเพิ่นจม ได้ยินเขาโต พอเออบ่ายให้ได้พ่อไม่แห้งว่าท่าน เป่าให้ได้ว่าท่าน ให้หายทุกข์หายจน ให้ไม่โชคไม่ราบได้อีพอเอ้ยว่าท่านเขา ขอบุญบารมีปูชีพขาวของปูตานะลูกเนาะเออ ให้ช้อนมาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานไหนไม่บุญมาห่วมค่ะ พังพุทธศาสนา ผ่านไปด้วยดีของอีนางหลาอออืม ให้ลูกหลานจะเริ่มจะเริ่มนะลูกแล้วทำมากก็คือ หาอีหยังว่าสมพ่อได้ก็ให้ได้ว่าสมพ่อไม่ก็ให้มีแล้วลูกแล้ว เอาเป่าให้ทั่วถึง ขั้นเป่าว่าทั่วถึงเครื่องเครื่องกลางๆว่าอะไรไม่พอไม่ถือเป็นงื้อมือกลางๆไม่พอ
น้องยิ้มมารวยจ้ะปู่
อันนี้ของดีแล้วรวย
กับแตงโมพารวย
กับแตงโมพารวย ใช้น้ำกันกับว่าผิดดอก มันว่าผิดกันหรอกเรื่องเงินกัน มันผิดกับคน แม่นะ อีพอได้ลูกดีไรขอ เงินกับคนละถุงเนาะว่าฉันคนละถุงใช้กันมันกับว่าเถียงกันคือคนเลยอืม เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อหายเงินไหนน้องหายท่องไหนมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เออทั้งผู้ยุคไก่ทั้งผู้ยุคไก่นั่นแหละลูกอ่า เผาหายแล้วของผู้ใดอีกว่า
ของพ่อสวัยจ้ะปู่
ทำไมน้อยทำไมถึงลอยลมอยู่ทำอะไรอยู่
อ่า ของ อั่น เอฟ ซี เพิ่นให้ขึ้นขันให้ครับ
เออคือขันกับไม่ได้คือได้เสียงคือมากแล้วลูก
ของเอ่อ
จ้า
แล้วอืม
คุณ
อืมอืมเอาแล้วพอพิจารณาดูแล้วลูกแล้ว
ครับ
เอาเอายกเหรียญไม่แห้งยกเหรียญไม่แห้งแล้วลูกแล้ว อืม ของไทยนาง
อ่า เอฟ ซี ปูตาปู
เอฟซีปูตาฝากอีนางเจี๊ยบหนึ่งหกห้าชาแนลกับมาหาเฮง
จ้าปู
เฮงอีหลีกว่า เขา
แห้งอีหลีเนาะปู
เออถามพ่อเขาว่าหรอนะ หยุดนะห้ามมองนะอีนางเปียกว่า
อืม
เจอจุดเท้าไปนะห้ามเร่งแล้วนะคนนี้ว่าธรรมดาได้มาหาเฮงเร่งเราดิว่าฉัน อืม เอาหายไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานหายเงินไหลน่องหายท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้วรำร่ำรวยรวย ให้ถูกหวย โอ้รางวัลที่หนึ่งคือถือว่าได้ว่าทุกคน
อืม
ให้ถูกหวยทุกคนดีกว่านะลูกนะ
จ้า
อ่าสาธุสาธุ
รางวัลที่หนึ่งเป็นไปว่าไรแบบอืมถือว่าทุกคนเป็นไปว่าไร อืมยังถือกระชิมีหนึ่งสองคนนี่แหละว่าไร อืมเอาโชคโชคหวานหวานแล้วลูกแล้ว
ปู
ว้า
แม่สมพรเสี่ยวเปรียบเจ้ามือว่าสั่นปูรับขันแม่สมพรเนี่ย
อ้าวเสียวเปียกเจ้ามือเสียวท้องท้องคอรอหนึ่ง
ได้บ่ว่าสั่น ได้บ่ปู
ถือว่ากลับถือนักเล่นขยางนี่ผมพบจุดเท้าแปดไปเลยไปคู่เขาพร้อมเลย อีนั่งสองพ่อถามหายแล้วถามหายแล้วมันแมนบ่สองเขาว่าท่านว่า ขั้นแม่ก็ตอบกวน สมพ่อสิจัดว่าท่าน คักแม่เนาะอีนั่งสมพ่อ แม่นว่าพอจะค่ายใช้ถือว่าอย่างไรเบิ่งกันเบิ่ง
คือบ่ปู
ว่าถืออีกแล้วอีนั่งสมพ่อ ใช้ค่ายว่าถืออีกแล้ว
อืม
เห็นว่านั่งไหลนั่งหลังเป็นว่าคือใช้ว่าถือจากเพียอีนั่งสมพ่อ มาแต่ไก่ก็มืออีนั่งสมพรตั้งใจหลายกว่าเพื่อนเด้อ
อืม สวดสวดเนาะปูยาว
อืมพอจักว่าถือใครเท่าไหร่อีนั่งสมพรหวด
ใส่ยังหวานละปู
พอจักว่าว่าถือใครจักบาทอีนั่งสมพร
เป็นจังบาทเนาะ
ใครสองหน่วยได้บ่ล่ะปู่
อืม
ยังว่าเมืองค่ายก่อน ค่ายอีนั่งสมพรจักถือถือว่าถืออืม
ใส่เก้าสิบบาทเลยปู
พิจารณาด่วนอีนางสมพรเอ้ย อย่าไปหานอนรับทับทิพย์อยู่หันเด้อ โรคมื่นหูมื่นตาเบื้องบานเบื้องเมืองเขาได้เด้อ อืม ป๊ะจังแวงอีหยัง ใช้ค่ายที่บอกให้ก็อีนางสมพร บอกได้ถือว่าทำฉากอีกแล้ว
อื
อืม
อืม
ม
ขั้นพอพ่อบอกแล้วบอกอีกนะครับ นางว่าใช้เก้าทิพย์เก๊ใช้เก้าทิพย์เก๊
อื ม
อืม
อืม
ใช้เก้าทิพย์เก๊เป็นไง อืม อันนั้นได้พออันที่เอาเปรียบเจ้ามือว่าได้สิพ่อ
<laughs>
เฮ็ดคอรอโลนะพ่อ ว่าได้สิพ่อ
อืม
ได้ว่าพ่อว่าดีๆด้วยว่าทำอืม ขั้นใช้ค่าถือกะอาจที่ได้
โอ้
ถ้าใครค่ายก็ถือก็อาจถือว่าไร อืม
อืม สวดไปเลยค่ะ
อยากได้แต่เข่งเข่งจังสี่ได้ไหมใช่มันถือจังสี่ได้ไหม มันจะสิแตกชวดชวด เอ้าขั้นใช้ครบเก่าที่เก็บมันก็ได้ก็นั่งของพ่อ มาเว่าหนักเว่าชาเลยมาหนักมามึงเลย มันเป็นจังไรฟังบ้านฟังเมืองเขาว่าเลย
อืม
ฟังบ้านฟังเมืองเขาว่าเก่าที่สองฟังบ้านฟังเมืองเขา ว่าฟังหนัง ว่าอย่างนี้หนังว่า เองนั่งเขาพ่อไหนทำไม ว่ารู้เรื่องรู้ราวเองนะ ว่าให้ตรงตรงเสียจังนะ ปึกกับปึก ให้เก้าทิศเอ็นั่นว่าได้ก็เอาเก้าทิศสองหลังตู้ มาปึกมาหนา อืมใครว่าเราจะคือกับว่าเข้าใจนั่นของพ่อ อืม ได้แค่นั้นแหละ เมื่อขี่ได้ไถแล้วว่ะ ได้เท่านี้ละอืม โอ้ยว่าฉันว่าเริ่มข้างอีกแล้ว
ทางเบิด
เออเริ่มอีกแล้วโอ้เราจะรีบไปไว้เนาะ
เอา
ผัดว่าอีกแล้วว่ะ เออก็ได้แค่นั้นแหละแค่ได้แค่นั้นแหละเอ้า พิจารณาเบิ่งอีนั่นของพ่อเราเปิดฝาอืม
จ้าปู
เอาแค่นั้นละ
จ้าลูกไปปู
ด้านอีนั่งกำกายเหรอ มันคือหนักแท้
อย่างบ่ได้ปู
โอ้คนน่ะ ไทยรัฐคือนี่ด่านว่าเก้าสิบเอ็ดพ่อหูทันแล้วเนาะไอ้พ่อเออหูทันแล้วเราเก้าสิบเอ็ด หักแรง แต่ชั่วชั่ว แต่ชั่วชั่ว นั่น ตัวที่พ่อบอกว่า ยังไม่มีใครได้เงินเลยเพิ่งจะได้เงินวันนี้แหละวันที่เช้าที่ พิจารณาด่วนพิจารณาด่วน ที่ได้โชคหรือเปล่าไอ้นั่งฟังก่อน แบบนี้เรากลับไปเอาหาว่าแล้วมันทัว ไม่ใช่นั่นหรอเด้อ
จ้าปู
เอา เอา
มะพร้าวก่อนปู
เอาเอาเอาท่านแล้วรู้ เมาตั้งว่าโดนขึ้นมาให้ต้องไปทักก่อนตั้งให้จริง เออถือกันเนาะถือปลารอบาน
มันยังบ่เข้าใจ ยังบ่เข้าใจเลยมนต์ต่อเลยปู่น้ำบักพร้าว
ถือปลารอบานถือคักคักบานอืม เอาละแต่นี่แล้วละ เอาเท่านั้นละอย่าเอาแห้งหลายอืม อืม เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อหายรำรำเรื่อยเรื่อย
สาธุสาธุปู่
สาธุ
สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮาแล้วครับครับปู่ตาเพิ่นก็ชี้แจงหลายอย่างหลายทางนะครับเนาะก็โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแค่แนวแนวทางครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องครับ ยิ้มแล้วรวยครับ สิ ฟังดีๆเบิ่งคักๆนะครับเด้อฟังดีๆเบิ่งคักๆปู่เฮาแนะแนวตัวใดก็โปรดพิจารณญาณในการ รับชมก่อนสิลงทุนก็ต้องฟังดีๆนะครับเด้อค่อยไปลงทุน เพราะว่าทุกคำเว้าของปู่ตาเฮามีความหมายเด้อครับเด้อทุกคำเว้าของปู่ตาเฮามีความหมายครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวย ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆไปนำกันนะครับเด้อครับก็ขอให้โชคดีโชคดีมีชัยครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ